โหนดงามพยัคฆ์เล็กควันใจล้านที่น้องปลายฟ้าทุ่งโพจนกับข้าวเพชรฆาตายันนักรบแดงกับ เจ้าวายกับเจสุ ห้วยยศตรัง ข้าวเพชรยา ข้าวเพชรฆาตายันนักรบแดงกับข้าว เพชรฆาตายันนักรบแดงกับโกเจสุห้วยยศตรังกับ
เหมือนพอมันปั๊บ ร่างกายเมื่อไรนักรบแดงพุทธจริง นักรบแดงของเรานะเหมือนปั๊บ
นักรบแดงนี่ผมมันเหรอ
พอมันเหมือนปกเลย
เกียรติบอกว่าเหมือนพกลงพลกนะครับ
พอมันที่แดงเลยวะ
โหนดงามพยัคฆ์เล็กกับโหนดงามพยัคฆ์เล็ก
สนามสเตเดียมจะทำการเชียร์บัวในวันที่13กับวันที่17นะครับสนามทุ่งโพจะทำการเชียร์บัวในวันที่13กับวันที่17กับเราเดินทางกันตี 2นะครับ
ดำแดงแดงดำครับดำแดงแดงดำ
ดำกับข้าวข้าวกับดำจะ
รุนตลาดวัวเคลื่อนไหวกับตลาดรุนตลาดวัวเคลื่อนไหวกับกูนี่ มีตังคมมีตังง่ายก็มีตังคมมีตังง่าย
ต่อหมาครับเป็นต่อหมาครับตบวัวแล้วนะครับตบวัวแล้วครับ
วัวต่อเขากับข้าวเป็นต่อที่นะ
ตรงโค้ลูกตีข้าวไอ้วัวหยอดนะครับ
วัวต่อเข้าแล้วครับ แต่วัวชุ่งชุ่งวัวตอกตอกนาดินตัวดำ ทำตาตื่นตานกตื่นเวทีครับ วัวไม่
หนุ่ยวัวจุ้ง
ข้าวขายโคเจสู้ไว้หยอดนะครับ ส่วนตัวดำนี้อยู่ตรงโคกับวัวลูกตี
ไปไปแค่อู้ที่กินอู้
ตัวแล้วข้าวปลายยอด
จักทายโดยกันไปอู้ไป ตีไปบนมันพอมาเลย
ข้าวเป็นปลายยอด
ไอ้ดำต่อ
ดำกับสู้กับลูกตีกับลูกตี
ไอ้ดำก็สู้เต็มร้อยนะครับไอ้ดำสู้เต็มร้อย
ความมันบังเกิดเลยนะครับความมันบังเกิดแล้ว
ไอ้ดำว่าเราก็มีเขาเราก็มีข้าง
ควายดำควายโคน้องควายควาถุงโคนะครับ
ลูกนักรบแดงครับลูกนักรบแดงมันชนตีไปบนสไตล์เหมือนผอมันครับขึ้นไปคุ้มขึ้นไปห้อย
ควายข้าวควายโคเจสู้จากห้วยยอด อย่าลืมนะครับสนามถุงโพสเตเดียมเชียร์บัว2
ควายดำเย็นครับควายดำเย็นครับ
ครั้งนะครับวันที่ 13 กับวันที่ 17
แต่ว่าราคาอยู่ตัวแดงครับ แดงเป็นควายได้เปรียบเหมือนเดิมนะครับแดงเป็นควายได้เปรียบเหมือนเดิม14 ต่อครับ4 ต่อรอง7 รองไอ้ดำมีแทง
มันก็มีปลายยอดโตต่อเหมือนกันนะครับ คนมานะครับตรงโพวันนี้ก็ไม่ตรงสนามไหนครับคนมาครับคนมา
ชนประเภททื่อเข้าชนประเภทชนกอชนอ้อยชนมัดนะครับตัวแดงครับ ตัวดำซ้อมเข้าเลยว่าวันนี้มันอีแทงไม้ครับ ไอ้ข้าวหลักไปอู้ไปเรื่อยครับ
นี่
ไปกวางหมวงไปเรื่อย
ตัวรองกับรู้นะครับไอ้ดำเป็นรองแต่มันที่ทั้งคู่เราเป็นต่อ
ไอ้ดำรุ่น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 
รุ่นไปรุ่นไปอยู่ไหม
มีลุ้นมีเที่ยวนะครับ
ดำรุ่น
คู่แรกก็ทันรองมาเลยนะครับเรามาแรกคู่ที่สองทันรองจะมาไม่มานะไก่ดำเป็นรองนะไก่ดำเป็นรอง
ตอนไปหารั้วนะดินไม่ถึงรั้ว
ยังเรืออยู่ไกล
ไอ้ดำโมงก็ไป
ดำมงโยนกับมงโยนช่วย
โมงไปเลยไม่ต้องแข่งแปลงไปเลยไอ้ก้าวกับโมงกับเหล่าหัวมากัน หัวขวกเม็ดอยู่ที่เจ้านาย
รู้นะครับ
โมงกันจากหู
ไอ้ก้าวก็เป็นต่ออยู่นะครับ
โยนกับเหล่าหัวครับ
ไอ้ดำเป็นรองแต่มันก็สู้
มาลังมาหน้ามาลัง เจ้านายว่าไปได้อย่าไปให้พ้น มาหน้ามาลังครับ
ต้นไปลั่งไหลขึ้นมานานนะครับ
ไอ้นักรบ ทายาทนักรบแดงตีไปบน
ต้อยแต่ว่าต้อยสู้ต้อยโต
ไอ้ดำว่าเป็นรองเป็นต่อไม่ใช่รู้เรื่องเราไม่ใช่รู้ราคาเขา ชนอย่างเดียว
หน่วยรู้อย่างเดียวว่าหน่วยมีหน้าที่จน
อย่างเดียว โนดวันแดงหรือว่าโนดวันลิงครับ
มวยที่สนามทุ่งโพสเตเดียมนะครับสนามทุ่งโพสเตเดียมเดินทางมาถึงคู่ที่สองจน 202
ราคาขึ้นมาอีกหนึ่งแล้วเจ้านายขึ้นมา4 คลึงแล้ว จาก3 คลึง คมไปคมไป ไอ้ข้าวที่ครับไอ้ยาราคา
ข้าวครับผม
ไอ้ข้าวว่าเนี่ยได้วิชาพอมาเต็มๆได้วิชานักรบแดงพอมันตีไปบนห้อย
ติดหัวมา
ติดพอมา ไอ้ดำว่าเนี่ยเราได้วิชาขู่ชนมาเหมือนกันหลักตีไปบนหลักหลอกกันบ้าน ไอ้ดำผ้า
มามาอยู่ไหม
ไอ้ดำบ่ป่าเขานี่น่ากลัวนะครับสมาชิกเขาไอ้ดำบ่ป่าข้างน่ากลัวนะเขาข้าซ้อมนะ ตัวนี้เคียงร่างกายชูที่นะสมาชิกตัวข้าวต่ำๆแต่ตัวข้าวจับ ตัวแดงชุ่งๆบางๆ ตัวดำชุ่งๆบางๆนิดนะตัวข้าวจับนะสมาชิก วันนี้ก็คุณน่าใจได้นะดินป่านี้คุณที่ส่งเลยคุณเต็มมันสัจจันแล้ววันนี้มาเล่บวกข้าวกับปิกนิก ดำมาประเภทชนค่อยๆชนเย็นเหมือนกันครับ ไอ้ข้าวหลักโจมไป ไอ้ดำหลักนี้ไปบนหลักท่อก้มหัวไปก้มหัวไป
อยู่ไหมอยู่ไหม
ก้มหัวไป ก้มไม่ก้มเปล่านะเด่นก้มไปกับเขาก้มไปกับยอด ไอ้ข้าวก้มกลับมา
เรื่องดันแล้วก็มีพิษเที่ยวอยู่เหมือนกัน
ไอ้ข้าววาโรก็ก้มได้ รัดกันก้มแล้วก็ท่อราคามานะครับราคา ธรรมดาราคากระเทืองขึ้นมาแล้ว ดำนี่ข้างดีนะสมาชิกข้างดีนะข้างช่วยๆนะ
มีโอกาสพลิกได้นะครับไปดำมันสู้นะครับ
ดำข้างไปช่วยเอ็นร้องน้ำดอกแล้วนะว่าทำตาตึงกรุงตึงกรุง
ร่างถึงกันซี่ครับ มันสู้ก็ดูดีนะ
นักรบแดงก็ตีไปบน
ข้าวหลุด
ชนทุบไปบนทุบไปบนกดไป
บนตีไปบนมันเลยข้าว
กด
ชัดเจนครับชัดเจน
กดนัดกด ทุบไปฉับๆนะครับตัวแดง ไปหารัวไปติดที่แยกไฟแดงอยู่ไม่ไกวก่อนไม่ไกวก่อน แต่ว่านี่เมื่อตัวร่องครับเมื่อตัวร่องเมื่อดำแล้ว มีไล่ก๊อกนะครับมีไล่ก๊อก ไปไม่หมากไม่เปรปรับแต่ได้แต่ว่าจุดทางมากว่า
ราคาไม่ดอยไม่ย่อยกันครับ
คือว่าราคาก็พลิกกัน เบียดกันไปเบียดกันมาจากราคาลึกก็ขึ้นมานำกลับมาเป็นต่อฮิตหนึ่ง18 19ช่วงนี้ก็ราคาเบียดกันไปเบียดกันมา8 รอง8 รอง ตักตัวดำเป็นต่ออะไรไหมเยอะ แดงกลับมาเป็นต่อแล้วใช่ไหม ได้อย่างเมื่อเก่าที่ จากว่านี้ครับราคารุดกลับมา อยู่ตัวแดงแล้ว เบียดกันไปเบียดกันมาเด็กแดงน่าเรือดี ไอ้ดำก็ไป ราคาแดงกลับมาเป็นต่อขาวแล้วครับ เตมานตัวดำกับเป็นรองเป็นรองเป็นรองถือว่าเชื่อมั่นในความแข็งแกร่งเชื่อมั่นในร่างกายวัวครับวางฟิตมาเต็มรูปเต็มร้อย ชนกันไล่นาทีครับ
ราคาขึ้น 17เลยนะจ๊ะ17เลย
แรกเดียวขึ้นเมื่อดำดิ่งแล้วเป็นดำตัวไอ้ดำทุกตัวข้างไอ้ดำทุกตัวข้าง ไอ้ดำแกได้ไอ้ดำแกได้ไอ้ดำแกได้
อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ ยังพลิกมาได้
ไอ้ดำจะแกได้แกได้ที่มาอีกรอง กอดก็ ก้มไป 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 ไอ้ดำก็ไม่กลัว ทน ผลัดกันคลุม ผลัดกันเลี้ยว ผลัดกันทอ มันครับ คู่นี้มันครับ แล้วว่าตัวไหนยุบก่อนครับ ตัวไหนมีย่นมียุบ ไอ้ขาวก็ประเภทว่าหัดเรื่อยครับ หัดแล้วยืน หัดแล้วยืน ภาษาบ้านเราว่าวิดเข้าไป ไอ้ขาวพอถูกปลายเขาทำท่าดุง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  พอถูกเขา ไอ้ดำว่านี่ตันตูเดียวนี่ ตันตูแทงหูนี่ ถ้าแทงถูกก็ชนะได้เลย ไอ้ดำว่านี่ เสมอดำแล้วสมาชิก เสมอดำแล้วสมาชิก กดเข้าไป อาการไม่ค่อยสบายเท่าใดแล้ว สมัยไอ้ขาว ทำท่าแยงแยง แยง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  ทำท่าอีกลาดกลาง เสมอดำ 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 พ้นไม่พ้น
ราคาไหนละจ้า
เสมอดำ ครับ ดำต่อขาว
ดำต่อขาวเลยนะ
ครับ ไอ้ขาวว่าเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เจ้านาย ไม่สั่งให้ไปหลังที ถ้าภาษาคนวัวสูงก็ใช้ของเป็นนิ่มครับ ใช้ของแพงครับ ถ้าคนวัวสูงใช้ของแพง แต่ว่าวัวถือวัวสูงก็ว่าได้เปรียบ ปรับเข้าไป พุงทำท่าเต็มๆ ก็แล้ว ไอ้ตัวดำพุงเต็มๆ ก็แล้ว
เล็ก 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 ต่อ แดงต่อเลย ดำต่อ ดำต่อ
จำว่านี่ครับ ท่าชนสูสีกันนะครับ ท่าชนสูสีกัน แต่ว่าดำได้เปรียบเล็กน้อย ราคาได้เปรียบอีกนิดตัวดำ ไอ้ขาวอัดไป ไอ้ดำนี่มันรูดดี สมาชิก รูดดีครับ มันไม่ให้ข่มไม่ให้ทอเลย ไอ้ขาวทอ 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 หน้าพ้น
อยู่ไหม อยู่ไหม
พ้น หน้าพ้น หน้าพ้น พ้นแล้ว พ้นแล้ว
เข้าไปแล้วครับ นาทีที่ 18 ออก เข้าไปแล้ว
ไอ้ดำว่านี่วิ่งไปทางหลักก่อน เข้าโค้งก่อน เข้าโค้งก่อน ทางหนักเกินนี่ต้องวิ่งก่อน แต่ดำก็ยังมีลูกไปนะยังมีลูกชายไปเขาละ ปลำมีเท่งนะสมาชิก แต่ว่าวัวตัวข้าวเก่งว่า
อ่ะ ไม่อะ โอเค
จำเลือก็ได้ยายทุกข้างเหลา แต่ว่าดำนี้ก็ยังสู้จังหัวใจเกินร้อยเป็นรอง14ตอนนี้เป็นรอง14
อืม
กี่แต่แล้วนะเด่น
ผ่านไป26 นาทีในสนามกับ26 นาทีแล้ว
ถือว่าชนกันร้อยทีเดียวกับคู่ที่สองนะเด่นชนกันตึงติ้วตึงตองทีเดียว มันไม่กี่ดีวิ่งนะดำนี้นะถ้ามายิงนะ
ไม่ลุยวิ่งใจ
มันนี่
เอาจังหวะนี้อยู่ไหม
ปัดกันทุบปัดกันต่อร้อยนะเด่น มาแล้ว
แดงอุจจาระเลยแดงอุจจาระเลย
เหนื่อยกันเหนื่อยเหมือน อ่างกี่มดนั่น
ข้าวกับขี้มาเหมือนกัน
หัวที่ไอ้นูขี้ตกใจ ไอ้ข้าววันนี้เราขี้เหนื่อยนี่ หัวที่ไอ้ดำมันขี้ตกใจไอ้ดำมันขี้ตกใจ แต่ไอ้แดงว่าไอ้แดงยืนลืมไอ้ดำแทง ไอ้แดงหวดมา ไอ้ดำกาแทงไอ้แดงกาหวด ไอ้ดำกาแทงไอ้แดงกาแทงครับไอ้แดงกาหวดตัวไหนได้ทวดเดียวได้ดูครับเดียวได้ดู สัดกันไปสัดกันมาครับ จังหวะนี้ถ้ายึดก็เรียบร้อยนะครับตัวดำถ้ามายึดก็เรียบร้อยไอ้ข้าวเติมเลยไอ้ข้าวเติมเลย ไอ้ดำยอมนะ ไอ้ดำออกอาการยอมนะถ้ามายิก ออกอาการยอมนะเต้นนะ เลยว่าไอ้ข้าวเติมได้ไหมดำธรรมดาออกมาเต้นธรรมดาตัวแข็งๆนะ ถ้าเติมได้หนาเลยเจ้านายว่าเติมตีไปบน ไอ้ดำมีต้อยบอลไว้ต้อยทางลัก แต่ว่าถ้าเล่ตามอาการวัวว่าน่าจะต้อยเม็ดเนื้อทำได้เม็ดลุ่มตัวดำเหนื่อยว่านะสมาชิก ไอ้แดงอย่างช่องคุ้มไป อย่างกู้ไปช่องคุ้มช่องคุ้ม สมาชิก
ดำกับดำอย่างล่างแล้ว
ไอ้ดำอยากทำตาต้อยมาลังตั้งลักก่อนไว้ยอมก่อนนี่
อย่างล่างแล้ว
ไอ้ดำบอกไม่ใจต้อยตั้งลักเหนื่อยต้อยเหนื่อยนี่ แค้นจังไอ้ดำนี่แค้นจังสมาชิก ไอ้แดงไอ้โลบมากตัวดำดันเลย ถ้าเป็นรถลูกรูปติดนะเด่น
ติด
ที่นาที่แรกกำนาเด่นครับ
ผ่านไป34 นาที อ๋อดำยกห้างแล้วตำตาอุจจาระมา อุจจาระมาเป็นสีเรียบร้อย กรรมการให้สัญญาณเกียรติร่องไม้
หัวเยือกเข้ามาเกียร์ตัวเองนะหัวเยือกดำวานเลยโดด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 
ดำโดดเลยครับหนึ่งไม้ครับ
ดำยอมครับ
เกียร์ไฟครับ
30 ว่านาทีครับ 35 นาทีดำยอม
เกียรติควายดำกับเก้าได้หนึ่งไม้ครับ มันก็ตั้งถ่ายโดดอยู่แล้วเล่
มันนี่โดดอยู่นานจังแล้วนี่ห้าจังว่าอยู่นานแล้ว ชนกันเป็นคิวที่
เก้ากับเก้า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 เป็นจากการตายัดนักรบแดงครับ จ่ายเวลาไป35 นาทีกับ35 นาที
มันจำข้าวเป็นจะขาทายาทรบแดงด้วยเจ้าไว้ของเจสุไก่โกก็ยอดรักนะครับใจเวลาไป 35 นาที
ข้าเป็นจะขาทายาท
นะครับเป็น